ถึงเวลาปะแป้งเข้านอนแล้วนะคะ แต่มีตัวช่วยค่ะ สำหรับสาวๆ โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือจะเป็น m o o d ตัวนี้เลยนะคะ หนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะสรรพคุณของเขานะคะ ช่วยในส่วนของหลับสบายนะคะ ผิว สิวฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งปวดท้องประจำเดือนนะคะ กลิ่นตกขาวคันนะคะ แต่ว่าคงไม่มีใครที่จะปล่อยให้ นานแบบขนาดนี้นะคะ ก็แนะนำตัวช่วยดีๆนะคะสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ m o o d วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ ฟิตกระชับนะคะ นี่วันละเม็ดก่อนนอน ชึบชึบ นี่ กล่องหนึ่งจะมี สิบห้า เม็ดนะคะ สิบห้า แคปซูลแบบนี้นะคะ m o o d ตัวนี้นะคะ ช่วยให้คุณสาวๆหมดปัญหาตรงนี้นะคะ ไว้ใจ m o o d ได้เลยจ้า